ลงผัด
มาเข้าฝัน
ผัดเข้าฝัน
อืมครับ
ตั้งแต่ว่าเจ้าของก็บ่มีดวงนั่นน่ะก็มึงหันนี่ล่ะ
อยู่ไสแต่ดนนี่
ก็เมื่อคืนนี่แหละ
อ๋อ
ฝันเมื่อคืน
ก็คิดว่าเจ้าของก็จั่งใดล่ะเนาะ
ครับ
ฝันรอบนี้นะคือขอกับปู่ศิลา
แม่น
ว่าให้มีดวงมีโชค
แม่น
ค่ะ
ก่อนจะไปทำบุญตอนเช้าอืมครับ
แต่ว่าได้ยินข่าวว่า อ่า ส่วนมากที่คนไอ้ขอกับเพิ่นนี่จะมีดวงมีโชคแม่นบ่
มีอยู่เดะผู้ใดขอนำเพิ่นส่วนมากก็ถูกกันทั้งนั้นล่ะจ้ะมีโชค
อ่า ค่ะ
ครับ
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
โอ้สรุปครับ
ชื่อว่าจะได้ก็ค่ะเจ๊ละมุดบ่
จ้ะ
อ๋อเจ๊ละมุดนะคะ
ได้ยินข่าวว่า
พี่ย่างพี่ย่างพี่ก็ได้อ่าเดี๋ยวเปล่าเข้าไปเออ
ฝันแม่นแม่นนะครับงวดที่แล้วฝันแบบใดครับทำไมได้สามเจ็ดตรง
ก็ งวดที่แล้ว อั่น อั่นบัดสินอนตื่นขึ้น ตื่นขึ้นมาแล้วก็เลยขอว่าสินอนเองซี้แหม
ๆ ครับ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลย อั่นว่าขอปู่เอ้ย อั่นบอกเลขแหน่เด้อบัดบัดหลับตาลงผัดเห็นว่าทะเบียนรถคันใด
ครับ
ค่ะ
ผัดเป็นทะเบียนรถแฟนเจ้าของ
อืม
อั่นมันก็สามเจ็ดนั่นล่ะของเลา
เอาเลยค่ะขายของกันค่ะ
ครับ แต่ตรงๆนะครับเนาะ
เอายังจ้า
อ่ะไปขายของ
แต่ว่า
ค่ะ
อั่นงวดที่แล้วพู้นที่มันออกอิหยังก็หกเจ็ดบ่
พอด
ครับ
ก็ฝันได้อยู่ดอกฝันช่วงกลางนั่นล่ะก็ได้อยู่ แต่ว่ากันก็ซื้อซื้อเจ็ดเจ็ดคนมักถุยแหมเป็นคนซื้อเลขถุยแต่ว่าบอกผู้อื่นเพิ่นบ่ถูกจั่ง
ค่ะ ค่ะ อื ม
มัน
ซี้แหม
ค่ะ
ขึ้นแต้มลงแต้มบ่
แม่นบ่บ่มักซื้อเลขขึ้นแหมเจ้าของ
อืม ครับ
จะซื้อแต่แบบตรงตรงไปจั่งซี้มันก็เลย
อ๋อ
ผู้อื่นซื้อนำผัดถูกเจ้าของผัดซื้อบ่ค่อยถูก
ครับ
ถ้าเว้าให้ผู้อื่นฟังนี่เขาจะถูก
แม่นเขาถูก
เพราะว่าปกติเจ้ฝันนี่
เออ
ส่วนมากสิได้เลขฝันแม่นบ่ค่ะ
สิได้เลขเลขฝัน
ค่ะ
แม่น
อืม
ส่วนมากได้ตีเอาหรือว่าเพิ่นบอกเป็นโตครับเจ
อั่นส่วนมากก็ อั่นให้ตีเอานั่นล่ะ
อืม ครับ
อืม
เออ
ก็มาตีความฝันเอา
ให้
แต่ว่ามื้อมีมื้อหั้นมีงวดมื้อหั้นล่ะอั่นเพิ่นบอกให้เบิ่งในรถทะเบียนรถเจ้าของ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้มันก็ตรงอีหลีน่ะสาม
อืม
โอ
เจ็ดเพิ่นก็ของ
ครับ
้
เพิ่นฟ้าวนั่นฟ้าวนี่เพิ่นบ่เอา
ครับ
เพิ่นบอก
บ่ได้เอาบ่ครับ ถือว่าเรายังบ่มีโชคเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ
เจเนาะ
อยู่
อ่ะแต่ว่าบอกกันฝันน่ะแม่นคักอยู่
เออ
ครับ
ซุมอ้ายซุมหยังก็โทรมาถามดูอยู่ยามเลขสิออกจั่งซี้ก็ให้ตัวเพิ่นขอตัวเดียวก็ได้ก็บอกเพิ่นทีละตัวมันก็เข้าเพิ่นก็ไปเอาตัวอื่นใส่ก็
อืม
ครับ
ถูกอยู่ห่าลางเที่ย
ครับ
อันงวดเมื่อกี้นี้ได้ตัวใดเนี่ยค่ะฝันนี่
งวดมึงหั้นนั่นก็ได้เลขเจ็ดแล้วก็ได้เลขหกแต่ว่าหั้งหั้งใส่บ่เป็นเนาะ
ค่ะ
บัดไปถามทะเบียนมันผัดสามเจ็ดอยู่หั้นหั้งบ่เอา
อืม
ค่ะ
ก็ได้ตรงๆเนาะเจเนาะ
อืม
ก็ได้ตรงตรงหั้นล่ะส่วนมากสิได้ตรงตรงอยู่
ครับ บ่ได้ตียากเลยงวดที่ผ่านมา 37ตรงๆ
แม่น ตรงตรงเลย
ครับ
ค่ะ อืม
เออ
อ่ะ ได้ตรงๆพี่น้องนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้เอา บางเทื่อมันก็ลืมเนาะ
อืม มาเฮ็ดนำขายของขายหยังแหน่ลูกค้ามาจั่งซี้ล่ะมันลืม
ครับ
แต่ผู้อื่น
ครับ
อืม
เพิ่นเอานำเพิ่นก็ถูกอยู่
เพิ่นบ่ลืม
ส่วนมากเพิ่นบ่ลืมเนาะเพิ่นตั้งท่าสิซื้อเพิ่นก็ถูกจั่ง
เนาะ
ครับ
ซี้นะ
แสดงว่าเจฝันแม่นมาหลายงวดติดต่อกันหลายงวดแล้วเนาะ
ก็หลายอยู่
ครับ
มันก็แทบทุกงวดนั่นล่ะ เพราะว่า อั่น
อืม
ช่วง อั่น ช่วงหนึ่งดวงก็ของเขานั่นล่ะคือถูกติดต่อกันสี่งวด
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนั้นถูกอยู่
อืม สี่งวดติดเลยนี่ครับ
อืม
สี่งวดติดอั่น
อาด
อา
ช่วงนั้น
ฝันแม่นครับ
ช่วงนั้นว่าดวงกับของขึ้นคือไรบุฝันเห็นลักโฉนด อันก็อยู่เรือนแม่
ครับ
ค่ะ
ย่างไปเบิ่งก็ออกลักโฉนดเต็มๆเลยล่ะ
ออกอีหลี
ครับ
บัดเที่ยวรุ่นแม่บอกว่า อั่นแม่บอกว่า ไปเบิ่งอีกเด้อหลักที่สองว่าซั่น
ค่ะ
ก็พาหมู่ไปเบิ่งก็ออกตัวนั้นอีกก็ถูกอีก
ออกอีก แล้วจักโตครับเจ
ค่ะ
สามแต่แต่ว่าถือตัวโตดไหมถือตัวถือกลับถืออันซื้อแบบว่ามันอันนี้
บ่ครับ อื ม สามตัวแตกแต่ว่าเขาถือตัวโตด
เออ แต่ว่าถือ
มาตรง
อืม
ตัวท้ายมันอยู่งวดที่มันออกแต่กี่กระโดนเนาะมันออกเก้าสี่บ่โฉนดแล้วก็มันก็
ๆ ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ถือตรงอยู่
ค่ะ
ครับ
ป๊
งวดใดดวง
อืม
าด
มานี่ก็ถืออยู่แต่ว่างวดใดดวงบ่มาก็บอกแต่คน
แต่ว่าถือ4งวดติดก็บ่ธรรมดา
เออถือสี่
บ่
เดะ
งวดติดอยู่ช่วงอันนั้น
ธรรมดาอืมแม่นอยู่ครับ
สามตัวก็เคยแตก
อืม
อืม
ถูกอยู่
ค่ะ
ถือว่าเป็นคนฝันแม่นเนาะครับเนาะ
ก็ถือว่าก็ก็ว่าก็ของฝันแม่นอยู่นั่นล่ะแต่ว่าหั้นจั่งใดล่ะเนาะ
ส่วนมากจะฝันต่องวดหรือว่าไกลๆมือ
บางเที่ยก็ใกล้มื้อบางเที่ยก็รอๆอีกจักสองสามอาทิตย์จั่งซี้
ครับ
อืม
สิเลขสิออกจั่งซี้ฝันจั่งซี้แหม
อืม อ๋อครับ
อันนี้เว้าถึงงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องค่ะ
อืม
งวดที่ผ่านมาคือฝันนี่มันได้ไปแบบเจ็ดสามนะเจเนาะ
อือฮึ อืมถูกอั่นฝันเห็นสามเจ็ดงวดที่แล้ว
ฝันได้เจ็ดสาม อ๋อสามเจ็ด
บ่ได้ตียากตรงๆ
ตรง
ค่ะ
ครับ
ตรง
เอ
อืม
อเป็นคนฝันแม่นนะครับ
เจ้ละมุดคนฝันแม่นวันนี้งวดนี้ได้เจ ฝันละไป
งวดนี้บ่
ค่ะ บอก FC เนี่ย
ก็
เว้าจังสี FC เพิ่นก็สิอยากรู้จัก
งวดนี้ก็บ่ทันได้ปานใดดอก แต่ว่าก็รอๆจักหน่อยพู้นล่ะก็สิฝันอยู่ดอก
อืม แต่ว่าหากยังบ่ฝัน
ฮะ
แต่ว่าหากยังบ่ฝัน
คันยัง
เพิ่น
หรือว่าฝัน
บ่ฝัน
เพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่า
แล้ว
ฝันอยู่มันบ่ทันได้ชัดแหม
ยังบ่คักใจ อ่ะลองเว้าจักหน่อยให้
อ๋อ
FC ฟังแหน่เพื่อเพิ่นได้ตัดสินใจไปหยิบลอตเตอรี่ไว้จังซี้แม่เจ้ครับ
เธอเพิ่นตีเธอเพิ่นตีซอยบ่ อ๋อ
ก็ฝันเห็นแต่อั่น
ค่ะ
งูนั่นล่ะ อั่น
ฝันว่าจะไดคะ
บางอื้อบางมื้อก่อนมื้อหนึ่งอะ
เมื่อเลขออกซั่นบ่หลังเลขออกบ่
บ่มื้อหลังหลังไปอีกพู้นน่ะ
วันที่สิบเจ็ด
อืม ก่อนพู้นก็ฝัน
ค่ะ
ฝันหลายเนาะก็ฝันเห็นงูเห็นหยังไปจั่งซี้นะเห็นงูมันลอยไปนำหนองน้ำจั่งซี้นะก็เลยบ่ได้สนใจดอก
อืม ค่ะ อ๋อ ฝันเห็นงู
ก่อนเลขสิออกพู้นน่ะ คันมื้อเลขสิออกก็จั่งฝันว่าได้เบิ่งท้ายรถนั่นล่ะ
อืม แต่ว่างวดนี้แหมงวดใหม่วันที่หนึ่ง
งวดใหม่วันที่หนึ่งนี่ติ
ตุลานี่ FC เพิ่นว่าอันงวดนี้ฝันไปฝันต่องวดหรือยังหรือว่ายังบ่ฝัน หรือว่ามีเลขมักบ่จั่งซี้นะคะ
บ่ เออ
ค่ะ
ก็บ่ทันได้ฝันดอก เป็นบ่ทันได้อันนี้ปานใด
มันไกลเนาะ
มันใกล้อยู่
มันจ่อโพดเนาะ
มันจ้อ อือ
อ๋อ พี่น้องนะคะก็คือเจ๊เพิ่นยะยังบ่ฝันนะคะ
เออ แม่น
แต่ว่าถ้าแม่นว่าฝันนี่สิขออนุญาตมาตามให้ FC เบิ่งเนาะนะคะ
แม่นก็ตามได้อยู่
ถ้าฝันเนาะ
จ้า
ค่ะ
แต่ว่าก็ฝันก็สิเว้าสู่ฟังดอก
จ้า
ผู้ตีเป็นก็ไปตีเอา
เดี๋ยวถ้ากายมานะคะ พี่น้องแล้วเดี๋ยวคันแอดได้กายมาทางพี่เดี๋ยวเราจะมาถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นฝันบ่แล้วเพิ่นฝันได้ตัวใด
อืม
ที่ว่าฝันเห็นงูนี่ฝันต่องวดเลยบ่ครับ
เป็นเลขหยัง
เพิ่งจะฝันบางอั่น มื้อคืนนี่ล่ะ
เมื่อคืนนี่เอ้า
แม่น
เมื่อคืนนึงกับต่องวดตัวครับฝันต่อหางเลข
บ่ จักแหล้ว จักต่อบ่ต่อข้อยก็บ่รู้จัก
ครับ
ข้อยก็ฝันเมื่อคืน
อืม เอา
โอ
นี่ล่ะ
บอกความฝันให้ฟังไหมนะเจ๊ฝันว่าจัง
้
ฝันว่าเห็นงูมันหลายตัวจักจั่งใดดอกมันแล่นไปในนำน้ำจั่งซี้แหม
ไดก็ครับ ครับ งูตัวใหญ่บ่
ก็บ่ใหญ่ดอกเป็น
อืม
เป็นฝูงฝูงจั่งใดดอก
อืม งูหลายตัว
คือจั่งเจ้าของ
นับบ่ได้บ่
แม่บ่นับบ่ได้มันหลาย
อืม
อ๋องู
ตัว
มาหลายตัว
นับไม่ถ้วน
ครับ
มันเป็นคือจั่งพายุเข้านั่นล่ะ มันก็เลยเป็น
ครับ
โอ
งูแล่นจั่งซี้แหมก็เลย้บ่ทันได้
ครับ
อย่าคืองูน้ำท่วมนี่ล่ะคือคือป่าขอนใจหน้าเนี่ย
เออเออนั่นล่ะ แม่นเออ เป็นจั่งซั้นเป็นงูหลายหลายตัวจั่งซี้แหม
งูหลายๆตัวงูนี่
ครับ ปกติเจถ้าฝันเห็นงูเคยตีความฝันบ่
ช่วงมึง มึงหั้นนี่ฝันเห็นงู ฝันว่าอ้ายมาฆ่างูให้เนาะอ้ายผู้ชาย
ครับ ครับ
ค่ะ
มาฆ่างูให้ ก็เลยตี บัดเจ้าของฝันเห็นงูฝันว่าแต่เลขเจ็ด
ครับ
ก็ตีเจ็ดเจ็ดแต่ว่ามันหั้นไปออกหกเจ็ด
อ๋อ โอ
อืม
้
หั้นนะ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้ถ้าฝันเห็นงูแบบนี้ ถ้าแม่นว่าเจ้ให้ตี เนี่ยที่ว่าฝันเห็นงูหลาย ถ้าแม่นตีแบบคร่าวๆให้ FC ก่อนเนาะ ยังบ่ชัดเจนดอกเนาะ
อืม แม่นยังบ่ชัดเจน
ถ้าว่าชัดเจนนี่ตีแบบไว้ก่อนมันสิตัวใดเจ้
ตีไว้ก่อนถ้าเป็นก็สิ ก็สิมีเจ็ดอยู่นั่นล่ะหรือจั่งใดนี่ล่ะเนาะแต่ว่าถ้างูยามใดมันก็สิมีเจ็ด
อ๋อ ที่แน่ๆจะมีเจ็ด
ครับ
แต่แต่เก่าถ้าฝันเห็นงูยามใดเจ็ดมันก็สิมากับหนึ่งจั่งซี้แหม ถ้าเห็นงูเห็นน้ำจั่งซี้แหม
ครับ
มันก็สิมีเจ็ดมีหนึ่งมี
อ๋อ
ครับ
หนึ่งมีเจ็ดจั่งซี้แหม
เป็นเจ็ดหนึ่งสิเนาะครับเนาะ
ประมาณนั้นน่ะ
ครับ
งูนี่ตีเป็นเจ็ดน้ำนี่ตีเป็นหนึ่งบ่เจ๊อ๋อ
แม่น ถ้า ถ้าน้ำในใจเจ้าของจะตีเป็นแต่หนึ่ง
อืมแต่
จั่งซี้นะ
ตีคือกันอยู่เนาะครับเนาะ
แต่ว่าคนส่วนมากก็จะตีน้ำเป็นหนึ่งอยู่แล้ว
อ่ะ
งูเป็นเจ็ดอยู่แล้ว
ตีคือกันอยู่ครับตู้ก็
เออ
แสดงว่าตีคือกัน
เป็นเจ็ด อ่ะสำหรับความฝันของเจ
ค่ะ
เออ
ละมุดนะครับ
เขียนวันที่นะ
เพิ่นกตีจากความฝันนะครับ เป็นเจ็ดหนึ่ง
เขียนวันที่ไปเลย
นะครับเนาะ
เพราะว่าอันนี้เป็นฝันที่แบบว่าอ่าเจบอกว่ายังบ่มั่นใจ แต่ว่าหาเล่าให้ฟังซะก่อนเนาะ
อืม แม่น
แอดมินก็จับจูดโพดพี่น้อง
จักแม่นอยู่ บ่ได้ตั้ง
บ่ได้ตั้งตัว
อีกอย่างกะเดี๋ยวมาตามเจละมุดเป็นครั้งแรกนะครับ
จ้ะ
ก็ได้ยินข่าวว่าเจละมุดท่านฝันแม่นฝัน อันนี้ก็เลยมาตามตัวเลขแนวทางให้ FC นะครับ
เขียน ID LINE ให้แนะนำให้เรียบร้อยอ่าค่ะ เขียนให้ FC ดู
ไปคุยกับเจ
เขียนให้ FC ดูนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขเนาะเจเนาะ
จ้ะ
สรุปแล้วที่เจ๊ฝันนะคะเอ่อน่าจะเป็นวันที่สิบเจ็ดป่ะเจ
สิบเจ็ดประมาณ
สิบเจ็ดเอ้า
ก็สิบเจ็ดล่ะมื้อคืนนี่ล่ะ
ฝันต่อหางเลข
สิบเจ็ดคือตรงกันกับวันที่แท้
มื้อคืนหรือมื้อวานวะ มื้อ มื้อวานแหม
เมื่อวานกับสิบเจ็ดมื้อ
ครับ
สิบหกหรือสิบเจ็ดวะมื้อวาน
นี้สิ โอ้มื้อนี้สิบเจ็ดเมื่อวานสิบหก
มื้อคืนว่าง่ายง่ายคือมื้อคืนนี่แหม
อ๋อเมื่อคืนนี่
มื้อคืนตอนตีหนึ่งตีหยังนี่แหม เพราะว่านอนเที่ยง
ครับเป็นสิบเจ็ด
ฝันต่อ
คืน
เหรอครับ
หางเลข
เป็นถือว่าเป็นที่
เพราะว่ามื้อคืนเฮ็ดข้าวต้มนะเฮ็ดข้าวต้มแล้วมันก็
อืมเป็นวันพระ
อั่นเฮ็ดข้าวต้มแล้วก็ประมาณเที่ยงคืนจั่งได้นอนเนาะ เที่ยงคืนกว่าจั่งซี้แหม
ฟาดฝันคืนวันพระได้หนิเจ้าพ่อเจ้าเห็นงูเนาะ
มันก็เลยอั่นนอนไปนอนมาก็เลย หรือว่าเจ้าของนอนดึกก็บ่แน่ใจ
ค่ะ
แต่ว่าก็ฝันไปจั่งซั้นนะ
แต่ว่า ฝันเห็นงู
แม่น
ฝันต่อหางเลขแล้วก็ฝันวันพระ
แม่น ฝันเมื่อคืนนี่ช่วงตีหนึ่งนี่นะตีหนึ่งตีสองเจ้าของหลับพอดี
ฝันฝันวันพระ แล้วก็ ค่ะ
จั่งว่า
เจ้เพิ่นตีเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ประมาณนั้นล่ะ
ค่ะ อ่ะพี่น้อง
ก็ว่าเป็นแนวทางไว้เนาะเจเนาะ
ว่าเป็นแนวทางซื่อซื่อ
ครับ เดี๋ยวถ้าโมแน่นะครับใกล้มือเจเพิ่นอาจจะฝันอีกเดี๋ยว จะมาตามตัวเลขแนวทางความฝันของเจละมดให้อีกเทื่อนึงนะครับ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวดูตัวเลขก่อนนะคะ
จ้า
ตัวเลขอันนี้จะเป็นเอ่อให้แนวทางไว้ก่อน เดี๋ยวใกล้ๆวัน
เพราะว่าฝันตองวดส่วนมากเจถ้าฝันตองวดมักจะแม่น
จั่งว่าว่าตัวใดก็ไปตีเอา
ครับ
อั่น ผู้ตีเก่งเนาะ
ครับ
อายุอายุเท่าไหร่คะเจ๊
กตีคือกันนะครับ
อายุบ่สี่สิบเจ็ด
เนี่ยสี่สิบเอาลงแน่บ่แน่ได้มันออกอายุได้บางเทื่อ
ครับอืม คือจังใหญ่เน่าเนาะ
เอ้ยยายเน่าฝันเห็นอันอีหยังเกาะ
ออกหกสอง
แต่ว่า อั่น บ้านเลขที่เนี่ยก็ออกดีอยู่นี่แปดเก้านี่
บอก
ครับ อืมเอาบานเลขที่พร้อมเนาะ
เอาแปดเก้ากับสี่เจ็ด
สี่เจ็ดกับแปดเก้านะครับสี่เจ็ดคือเป็นอายุของคนฝันเจละมดนะครับ อายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ
ค่ะ
บ้านเลขที่แปดสิบเก้า
อ่ะ ใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ให้เป็นแนวทางนะคะ เป็นความฝันนะคะแต่ให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเจเนาะ
จ้าจ้าจั่งว่า
เพราะว่าเป็นการเล่าฝันซื่อๆ
เป็นการเล่าสู่กันฟังไปซื่อซื่อ
ค่ะ
ถือว่า FC เพิ่นได้มารับชมคลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ
จ้า
เพราะว่าเจละมุดปล่อยครั้งแรกนะครับ เป็นความฝันนะครับก็ถือว่าเป็นคนฝัน
จ้า ห่าเที่ย
เจโซ่ให้แน่
แม่น
ห่าเที่ย อั่น เพิ่นโชคเพิ่นหมานก็ขอให้เพิ่นโชคโชคหมานหมาน
ครับ ครับ
หาให้โชคๆมันๆสุขุ
ร่ำร่ำรวยรวย
ถ้าเพิ่นโชคดีนํคอยมาเอาเบอร์โทรเจเนาะครับเนาะเพื่อ FC เพิ่นใจดีนะครับ
สุขคน อือหือ
มีน้ำใจเพิ่นอาจจะ
จ้า
อยากเฮ็ดบุญนำ
เฮ็ดบุญนำจังซี่ไหมครับ เจ
จ้า
ครับเดี๋ยวค่อยติดตามเบอร์เจด้วยครับเพื่อขอให้โชคดีนะครับ งวดแรกของเจละมดนะครับ
จ้า ขอให้โชคดี
ครับ เจเพิ่นก็ตีให้ง่าย ๆ นะครับ งูเป็นเจ็ดนะครับ น้ำเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับสำหรับเลขสี่เจ็ดนะครับ เป็นอายุของเจละมดนะครับแปดเก้าเป็นบ้านเลขที่นะครับอ่ะครับพิจารณาไว้เด้อครับเด้อไปหยิบลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะเพื่อโชคดี
ค่ะ
จ้า
มีโชคลาภวันนี้อาจจะถือรางวัลที่หนึ่ง
จ้า ขอให้โชคโชคทุกคนล่ะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
แฮ่งดี
ครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้า อยากให้ร่ำรวยหมดซุคนนั่นล่ะ
ครับ
จ้า
อ่ะขอบคุณหลายๆเจ้ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับแนวทางความฝันของเจละมุดนะครับ
จ้า จ้า
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ เป็นความฝันครั้งแรกของเจละมุดนะครับ ก็ขอให้โชคดี
ค่ะท่านผู้ชมนะคะกับสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นตัวเลขแนวทางของเจ๊ละมุดนะคะเอฟเจตังมีของดีมาฝาก
ผมอยากให้ FC เพิ่นถือครับของเลขถือมันจะอันนั้น มันจะได้เงิน FC
FC นะคะ
แม่น
เป็นของดีของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะสำหรับท่านไหนยังไม่มีดวงยังไม่มีโชคนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมด้วยกันเลยนะคะว่าของดีมีอะไรนะคะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าก่อนสินอนเนาะมันตื่นขึ้นมาช่วงเช้าตีห้า ก็เลยว่าขอปู่ศิลา